สวัสดีพี่บ่าวน้องบ่าวแล้วก็คนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้โยผม NONAME นะครับวันนี้ก็ จะมาเล่นเซิร์ฟ How Town หรือ How Town หรือเปล่าเอามาดูนะครับ ก็ลองไปแปลกันเองนะครับ ตอนแรกก็ ใส่รหัสผมก่อนเลยนะครับ ครับก็เลือกเพศนะครับจะเพศอะไรก็เรื่องของพวกคุณนะครับ นี่มันเดินไปเกิดอะไรก็ได้นะครับผมขอแยกตั้งมั่วๆนะ กด enter enter นะครับ ก็จะเกิดบริเวณนี้นะครับสำหรับเด็กใหม่นะ ก็ใครที่บักตายก็กด N แก้บักตายตรงนี้นะครับอันนี้ ของขวัญเด็กใหม่นะครับก็จะแจกเงินสด 5,000 พิซซ่า 5 น้ำเปล่า 5 กระชาปอง 1 กระชาปองสมรส 1 นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ATM นะครับกด N ฝากเงินถอนเงินอะไรได้หมดนะครับตามปกติเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าจุดยืน AFK นะครับอันนี้ก็จะเป็น เมนูช่วยเหลือหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจ มีร้านเปลี่ยนเสื้อผ้า ผมชอบสกิน289นะครับก็มาเลยครับเราไปดูเมนูกระเป๋ากันบ้างดีกว่านะครับ Y นะครับก็แล้วก็เป็น status ของเรานะครับ อันที่2ก็จะเป็น Inventory นะครับกระเป๋า เก็บของทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับ เปิดกระชับปองสมรสกันเลย อ๋อ จะต้องพิมพ์ตามนี้นะครับตามที่มันพิมพ์บอกนะครับ ครับ O P E N แล้วก็บอกนะครับ B O S นะครับ Enter นะครับก็ได้ BF 400 นะครับผม Y นะครับอันนี้ก็จะเป็น Donate นะครับสามารถ Donate ติดต่อ Donate ได้ที่แอดมินนะครับ อันนี้ก็จะเป็น GPS นะครับ อันนี้เมนูช่วยเหลือนะครับผม ก็เราได้รถมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู ทับ GPS กันบ้างดีกว่านะครับ กูเอ่ยที่อะไรเนี่ยครับ GPS นะครับ มึงกูกดดูไว้กันแล้วกัน นะครับ GPS นะครับนี่นะครับงานถูกกฎหมายก็จะมีงานเก็บหอย อันนี้โอ้โหเยอะเลยนะครับงานเขาเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวเราไปงานเก็บหอยกันนะครับ กดเฮดนะครับ กระดาษรถกดเฮดเรียกนะครับ F 400กด N นะครับสตาร์ทรถนะครับ ก็งานเก็บหอยก็อยู่ใกล้ๆกับเด็กใหม่เลยนะครับคุณดู ก็คนออนตอนนี้ก็2คนนะครับก็ <coughs> ไอ้เหี้ย แล้วก็เปิดใหม่นะครับคุณดู ทิ้งรายละเอียดไปตั้งโอ้ยกูขี่รถส้นตีนอะไรแบบนี้เนี่ยเหี้ย แม่งกด W ไม่ติดเอ๊ะกด S ไม่ติดกด F ไม่ติด นะครับแล้วก็ถึงงานเก็บหอยแล้วนะครับ ดีนะครับลง เห็นนะครับ งานมันก็ทำการเก็บให้เรานะครับ ก็ผู้เล่นอยู่2คนนะครับผมเพย์2คน ก็เซิร์ฟเวอร์นี้ก็น่าจะเป็นแนว roleplay เลยนะครับ อ้าวเราไม่ต้องกด N เลยนะครับเราก็แค่เดินไปใกล้ๆนะครับผมแล้วเมื่อกี้นี้ผมเหมือนจะใช่นะ คนดู นะดูดิฟาร์ม auto ป่ะ นะเราแค่กดเดินนะครับผมไม่ได้กด N เลยนะ ผมไม่ได้กด N เลยนะคนดู เราแค่ขยับตัวเฉยๆนะครับมันก็จะทำการเก็บให้เราเลยนะครับ นี่นะผมกดแค่ W นะ ปึ๊บนะเห็นไหม กดแค่ W นะครับฟาร์ม auto นะน่าจะฟาร์ม auto นะแล้วก็ได้ EP มา15นะครับ ตัด ตัด โอ้คือเฟี้ยวเลยนะครับเนี่ยดูดิเนี่ยมันฟาร์ม auto ให้เราเลยนะครับ คือแบบระบบดีมากเลยนะครับคุณดู ไอ้เชี่ยมันเก็บไปกูอีกแล้วไอ้สัตว์ ก็เรามีอยู่เท่าไหร่ละ เรามีเงินอยู่ ไอ้สัตว์เอ้ามันมีกระเป๋าแยกเหรอ กระเป๋าเก็บของทั่วไปกระเป๋าเก็บของงานขาวนี่ อ๋อมันจะมีบอกเลยนะนี่กระเป๋าเก็บของงานขาวนะครับ นี่นะหอยเรามีอยู่6อันนะครับ มันฟาร์ม auto เลยนะคนดูอันนี้ผมไม่ได้กดเลยนะอันนี้ระบบฟาร์ม auto เลยนะสำหรับเด็กใหม่ที่เข้ามาก็สามารถฟาร์ม auto หรือว่าไปไหนก็ได้นะครับคืออันนี้ผมไม่ได้กดนะเนี่ยผมปล่อยมือแล้วนะ เนี่ย ผมไม่ได้กดเลยคนดู คือโคตรดีเลยนะครับระบบเนี่ย คือฟาร์ม auto นะครับคนดู กด N อีกรอบหนึ่ง ผมลองกด N อีกรอบหนึ่งนะครับมันจะหายแล้วหรือเปล่าเพราะเราขี้เกียจทำแล้วนะครับเราก็จะเอาไปขายที่ตลาดกลางนะครับผมคนเดิม ไอ้ใช่ให้กูไปเถอะให้กูไปเถอะให้กูไปเถอะให้กูไปโอ้ อันนี้มันให้ออกยังไงอ่ะกด N เหรอ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับระบบนี้โอ้โหเหี้ย ไปไม่ทำแล้วนี่กด N อีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ใช่นะดู ไอ้ตลาดกลางนะครับ เซิร์ฟเวอร์ เหี้ยอะไรสัส เฮ้ยกูไม่ได้จะทำไอ้เหี้ย เอ้ากูว่ากูไม่ได้ออกจากตรงนี้หรอกคอนโดไอ้เหี้ยเอาตรงเลย ข้อดีมันก็มีนะข้อเสียมันก็มีเหมือนกันแหละ เหี้ย อะไรอ่ะ ห้ามขับรถเข้ามาในเวรนี้ แล้วกูจะออกยังไงล่ะ ไอ้เหี้ย แล้วเราเก็บรถก่อนนะครับ ครับ เก็บ รถ enter เฮ็ดนะครับเรียกแม่งมา ไปดีกว่าไอ้ห่า เบื่อวงเบื่อเว้ยแม่งเอาไป ขายดีกว่านะครับ ก็ฝากเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นที่เรียบร้อยนะนี่กูมาโปรโมทเลยของฟรีเลยนะไอ้เหี้ยกูไม่มีคลิปจะทำอ่ะคนดูไอ้เหี้ยกูไม่มีคลิปจะทำอ่ะ กูโปรโมทนี้เขาฟรีคือ ดีไรไอ้เหี้ยเขาจะได้ไม่ต้องมาเสียตังค์จ่ายให้คนอื่น นะครับผมไม่รู้ว่ามีใครจะไปเล่นหรือเปล่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ถ้าแอดมินดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ สับโปรโมทเซิร์ฟฟรี เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย คนดู เปลี่ยนใหม่หมดเลยอ่ะดูดิเซิร์ฟเขาอ่ะ เฮ้ย เชี่ยเท่จัด เท่จัด เท่จัดคนดู บอกเลยว่าเท่มากเลยนะครับระบบเนี่ย ระบบเซิร์ฟนี้นะครับโคตรเท่กูบอกเลย หอยมันขายตรงไหนวะ หอยน่าจะตรงนี้แหละ หอยเชี่ยหอยอยู่ข้างหน้ากู ไปดิ ขายไป ได้มา900กว่าบาทนะครับก็ ถือว่าดีอยู่ ระบบนี้คือแบบโคตรดีอ่ะผมบอกเลย เชี่ย เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าโรงพยาบาลเก่านะโรงพยาบาลเก่าของเรา เย็ด เยโตโคล่ามัดเลย นี่ก็จะเป็นในบริเวณของโรงพยาบาลนะครับ เชี่ย ก็ประมาณนี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คำพูดคำจาอะไรที่ไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะครับผม เก็บแต่สิ่งดีๆไว้ไอ้เหี้ย กูพูดอีกแล้วเนี่ย ก็ ฝากเซิร์ฟเวอร์นี้ด้วยนะครับผมใครที่จะเข้ามาเล่นมา3ฟรีแก๊งนะครับผม ครับเล่นอยู่ประมาณ4คนนะครับถ้ารวมผมด้วย อยู่มา4คนนะครับก็มา3ฟรีแก๊งนะครับก็ใครที่อยากมา เล่นแบบเซิร์ฟเวอร์แนว RP หรือว่า Roleplay นะครับก็เซิร์ฟเวอร์นี้เลยนะครับ How City อะไรแม่ง How Town City อะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับอ่านไม่ออก ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไอ้อ้วนคอดำ บ๊ายบายครับคนดูเจอกันครับผม